ถ้าไม่ยื่นภาษีเงินได้จะโดนอะไรบ้างครับอาจารย์
สิ่งที่เราจะต้องโดนแน่นอนครับเบี้ยปรับแล้วก็เงินเพิ่มตอนนี้ต้องโดนแน่นอนเลยเพราะว่าคุณไม่ได้ยื่นตามกำหนดที่ทางสรรพากรกำหนดไว้อย่างที่2ครับต้องโดนตรวจสอบจากสรรพากรย้อนหลังแน่นอนเพราะสรรพากรจะมีข้อมูลเรื่องของรายได้เรื่องของเงินได้ของเราอยู่แล้วอย่างที่3ครับถ้าวันนี้เราจะต้องไปยื่นขอทำธุรกรรมขอสินเชื่อกับธนาคารอาจจะทำให้เราพลาดเรื่องพวกนี้ได้เพราะวันนี้ธนาคารเองเขาก็จะต้องขอเอกสารเรื่องของการเสียภาษีธนาคารอาจจะมองว่าวันนี้คุณยังไม่ซื่อตรงคุณยังไม่ซื่อสัตย์กับเรื่องของการชำระภาษีกลับกลายเป็นว่าคุณหลบเลี่ยงแล้วถ้าวันนี้คุณได้เงินของธนาคารไปละคุณจะมีพฤติกรรมแบบไหนธนาคารอาจจะมองแบบนี้ก็ได้หรือสรรพากรก็จะมีการตรวจสอบเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับซึ่งถ้าเขามีการตรวจสอบแล้วก็ตรวจยันกันได้ว่าตัวรายได้ของคุณมีแล้วคุณไม่ยื่นตัวนี้ถือว่าคุณมีเจตนาหลีกเลี่ยงอาจจะมีโทษถึงอาญาเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณมีเงินได้นะครับยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้กันเถอะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็เป็นหน้าที่ของประชาชนคนหนึ่งที่ถูกต้องครับ